สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meen Channel นะครับผมโอเควันนี้ครับผมก็จะมารีวิวนักเตะที่เพิ่งจะ เข้ามาให้เราได้แลกเปลี่ยนกันใน การ์ด กิจกรรมใหม่นะครับผมก็คือ คนนี้นะครับผม Lucas Moura นะครับก็คือ เป็นไหนเนยนี่ครับ คนนี้เนี่ยเอง Lucas Moura นะครับ ก็ ปีกบราซิลนะครับของสเปอร์นะครับผมก็เดี๋ยว เราไปดูวิธีการแลกนะครับว่าจะเอา เขามาได้ไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่กิจกรรมกันเลย กิจกรรม Flashback นะครับ เราโหลดสักครู่นะครับผม มา นานแท้ โอเคนะครับก็นี่นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับใน week นี้นะครับเดี๋ยว week ต่อไปก็จะ เป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับ110นะครับของบุนเดสลีกานะครับผม วิธีการแลกนะครับ ก็คือนี่ครับอุ้ย ก็คือ ไปที่ นักเตะ VR 110 1 ตัวนะครับแล้วก็นักเตะพรีเมียร์ลีก Overall 107 2 ตัวนะครับแล้วก็นักเตะบราซิล Overall 106 ขึ้นไปนะครับ2ตัวแล้วก็กองหน้า Overall 105 ขึ้นไป2ตัวนะครับก็จะได้ Lucas Moura นะครับ มา สำหรับใครที่เป็นแฟนสเปอร์หรือทำ full บราซิล หาปีกแบบจี๊ดๆแจ่มๆเร็วๆนะคล่องๆตัวนี้ถือว่า ดีถือว่าโดนนะครับลุย คุณเดวิดนะครับผม คุณเดวิด บีไรซิกนะครับโอเคมา let's go คุณเดวิดแล้วก็เจอเดวิดด้วยนะกองหน้า แต่เรามี Lucas Moura นะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยงให้ยับ ลุยครับมา เมสซี่นะครับเราบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผม มาครับ เปิดครับเปิดแน่ๆเอาเปิดไปลากัวครับเรียบร้อยมา อยู่ไหนครับมาแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยว คล้องอยู่นะ คล้อง ชุบ มาเนี่ย ฟาวอาจารย์ ไม่ฟาวหรอครับ ไปเลยเอาละครับเดวิดทำไงจ่ายมาที่เมสซี่เล่นเชง จ่ายไปที่เดวิด เปิด โดนครับไม่เข้า
Ponedle la repetición de nuevo, por favor, porque vaya carrerita la del colega. Mira, mira, es que no le pilla ni el
นะโดนนำนะครับ 1-0 ไม่เป็นไร กดบุกเลย ไม่เป็นไรแต่กดบุก แล้วจ่ายไปทางนู้นทำไมนะ เอาแล้วมูล่าเรียบร้อยครับ มาดิ ได้โอกาสแล้วยิงได้ไม่พลาดครับ นี่ครับ Lucas Moura ตัวเขาจ่ายพลาดแล้วเสร็จเรียบร้อยเดบอลแทงแล้วจับหนึ่งทีแล้วยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับ1 เท่าครับ มาฮะ ถือว่าโอเคนะเขาทำจะได้ว่าจะส้มหล่น นี่ชนเลยโอ้แล้วฟาวเอาเราได้ ไป ต่อยคอป ริบา มาแล้วครับไปแล้ว หนึ่งที โอ้โหแล้วแอสซิสต์ทันทีครับจบ ก่อนหมดครึ่งเวลาแรก ได้แอสซิสต์นะครับ หมดคล่องนะครับ นี่ดูครับ นี่ล็อกหนึ่งทีแล้วหลุดเลยเรียบร้อย ส่งให้โรนัลโดยิง ครับเราแซงขึ้นนำเลยนะครับ2-1ก่อนจบครึ่งแรก นะครับ นะครับ ไป ครับฟิลิปลาม ยังไม่ให้เวล่า มาครับ ลูล่า นี่ครับโอ้โหโอจานชนโอ้โห แล้วครับมา เอาได้ไหม โอ้โหฟาวครับ เราไปกระแทก โอเคมาครับเขาตั้งกันใหม่กิมเบเบ้ มาที่ตุกุนเด้ เมสซี่ครับ โอ้โหไปฝั่งนู้นมองไม่เห็นวะมองไม่เห็นตัวเอง เฮ้ยโอ้แล้วเขาเปิดเปล่า นี่ไงไม่เปิดหรอกรู้ แต่โดนลูกแรกก็รู้แล้วครับว่าไม่เปิดไม่ได้สายเปิดตัวนี้
Esperan con paciencia que se produzca un fallo defensivo. Que bien mueven la pelota para abrir la defensa. Mueven pacientemente el balón para encontrar el hueco.
ครึ่งแล้วนะ ได้ไหม
Puede ser el
โอ้โห โดนจนได้ครับ โดนจนได้อะคายฮาเวส
Qué manera de superarles en carrera.
ว่าครึ่งกันอยู่จนหาช่องจนเจอแล้วยิงเลยอะ
Amigos, y no me extraña porque ningún
กดบุกเลย
ha podido hacer nada.
หมดเวลาครับ เสมอ 2-2 นะครับ ยิง 1 จ่าย 1 นะครับ Lucas Moura นะครับ
Y como suele pasar, nadie queda del todo.
โอเคครับสำหรับ Lucas Moura นะครับผมก็ดีนะผมว่าคล่องเร็ว มีความแบบพริ้วนะครับผม แล้วก็จบสกอร์ดีนะครับ ดี ถ้าที่ลองเล่นมาผมคิดว่าเอ้ยโอเคนะ ตัวนี้ใช้ได้นะครับสำหรับใครที่ขาดปีกทำ full สเปอร์ full พรีเมียร์ลีก full บราซิลใช้ได้เลยตัวนี้ ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเลย ก็สำหรับผมส่วนตัวก็ให้คะแนนไปที่ 8.5 ครับ เต็ม 10 ครับผมโอเคเลยจะได้ตัวเล็กไปหน่อยนะครับ แล้วก็ความอึดได้ 8 ก็ถือว่าได้มัน 75 นาทีก็แดงแล้ว ก็อาจจะเป็นตัวที่แบบก็เล่นได้เกือบจบเกมนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ ก็คือ 8.5 นี่แหละคะแนนนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมีนลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย